สวัสดีครับ <laughs> ไม่เกี่ยวสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่อง hakaiaew นะครับวันนี้พวกพี่ก็จะมารีวิวตารางสอนห้องเรียนของเรานะครับ ว่าวันหนึ่งพวกพี่เรียนอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับผู้คนที่ถามนะครับว่าพวกพี่หายไปไหนหรือทำไมไม่ลงคลิปเลยนะครับก็ กูขี้เกียจครับ วันนี้คาบแรกของเรานะครับเราเรียนคอมวิชาคอมนะครับก็ก็จะมารีวิวคอมโรงเรียนนะครับดูนะครับ ก็นะครับของแท้นะครับของอย่างนี้ อะไรวะ
สวัสด
สวัสด สวัสดนะครับอืมก็นะครับของแท้นะครับต้องมีฝุ่นเกาะแบบนี้นะครับ รู้สึกยังไงกับการเรียนคาบแรกครับ รู้สึก เออรู้สึกยังไงกับการเรียนคาบแรกครับ แมสซี่ เรียบร้อย
แนวทางการเล่นเป็ด
แนวทางเออบอกเนี่ยบอกแนวทางการเล่นเล่นเป็ด
แคทเกมละแคทเกมละ
เออ เออบอกแนวทางการเล่นเป็ดให้น้องๆดูหรอเป็นยังไงโหดกัน
ตั้งใจตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่
ฮะ
ตั้งใจอยู่
ตั้งใจอยู่ ไปเลยครับ น่ะบอก
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนเลยนะครับผม อยู่กับผมบ่าวเท้านะครับ สำหรับคนนี้นะครับก็ เกมยอดฮิตเลยนะครับขอแนวทางการเล่น Free Fire หน่อยครับ
ไม่มี
เนี่ยสเต็ปการตั้งไอ้วอน้องก้อย
ห้ามพาไปเป็นเน็ตไอดอลนะ
ตัวใครเป็นเน็ตไอดอลนี่
ฝากช่องฝากช่องฝากช่อง
พาช่องพาช่อง
ฝากช่อง
ช่องนี้ดังนะขอช่องแล้ว
มึงบอกว่าบับอยู่
เนี่ยน้องๆก็ดูหนูก็ดูไว้นะครับกันพี่คนนี้ก็โหดเกินนะครับ
ปกติ stream อยู่ช่องอย่าง ช่องเจ็ดก็บอกไว้กัน
ช่องเจ็ดช่องสาม
สวัสดีครับ ก็ยังจำไม่หลับไกลไปได้ก็
แต่ว่ามีเหมือนเป็นสักคนเลย
<laughs>
วันนี้ลาบแต่
เออวันนี้หลับไป เป็นไรที่น่าเบื่อโคตรๆกับการมาเรียนเนี่ย ก็ไปต่อกันคาบสองเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับคาบที่สองแล้วนะครับที่จริงเราเรียนไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับต้นไม้ครับไม้ประดับนะครับ ไม้ประดับแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือไม้ใบนะครับไม้ที่สองคือไม้กระถางนะครับไม้และไม้ที่สามคือไม้แคระและไม้ดัดนะครับผม ขึ้นมา ขึ้นมา
ไม้กระถางมีอะไรบ้าง
ไม้กระถางมีต้นชมพู่นะครับ วันนี้เราไปถามครูกันนะครับ
ผมครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ว่าขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ คลิปลง ยูทูบ ครับ
เออทรงจานครับ มันมีต้นอะไรพ่องมึงมาอธิบาย
ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นบอนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นต้นเอ้ยอยู่โค
เอออันนี้หางหางเหมือนจระเข้
ผู้เชี่ยวชาญจะอธิบายฟัง อันนี้เป็นต้นสาวน้อยปะแป้งนะครับเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก ตอนนี้เหี่ยวแล้ว
ต้องการ
ตอนนี้เหี่ยวแล้ว
เออคงต้องการแหละไอ้ซัส
เออผมต้องการแล้วตอนนี้เหี่ยวแล้ว อันนี้ก็เป็นต้นว่านหางจระเข้นะครับ เป็นต้นที่ต้องการแสงแดดมากนะครับแต่ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าเกินสองวันครับ
สองวันโตเลย
ตายครับ
อันนี้กูครูครูให้ทำอะไรอ่ะ ครูก็ให้ทำงานนะครับ
ทำงานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูดินก่อน
เออการดีนะครับการปลูกพืช
ดินนะครับเป็นดินที่สั่งมาจากอเมริกานะครับเป็นดินที่ ไม่เคยโดนแสงแดดเลยนะครับเป็นอยู่ทางใต้ดินนะครับเพราะดินอยู่ใต้ดินนะครับ
เอาต้นกูไปโฆษณา
ขัด สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับดรเบียร์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการพืชนะครับนี่เราจะมาอธิบายต้นไม้แต่ละต้นนะครับ แต่ละสายพันธุ์จะแตกต่างกันออกไปนะครับ
ลูกมันออกนี่
สายพันธุ์แรกครับลูกมันออกนี่แหละครับ <laughs> สายพันธุ์แรกครับเป็นต้นกระบองเพชรนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับต้นกระบองเพชรจะมีหนามครับ ต้นที่สองครับเป็นต้นสาวน้อยปลาแป้งนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับ จะเหี่ยว <laughs> จะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยนะครับ ต่อไปต้นที่สามนะครับอุ้ย
ต้นไม้เลย
ต้นไม้เลื้อยนะครับประเภทจำพวกไม้ไม่มีอะไรไม้เลื้อยนะครับ สังเกตได้ง่ายๆครับมันจะแบบเลื้อยนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนครับ อันนี้เป็นต้นกระบองเพชรนะครับ
กระบองเพชรอย่างทุยหวานหาง
ว่าน เป็นต้นว่านหางจระเข้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ มันจะเป็นเหมือนหางจระเข้นะครับจะแบบมีน้ำหนามนะครับ บางคนอาจจะว่าเป็นต้นกระบองเพชรหรือเปล่านะครับกระบองเพชรหนามหนามมันจะแหลมกว่านี้นะครับ
ต้นกระป๋อมมันเลย กระป๋อมมันเลย เก่ากระป๋อมหางจากกา
ส่วนอันนี้นะครับอุ้ยเนี่ยต้นอย่างนี้
กระบองเพชร
เอากระบองเพชรนะครับแต่เป็น
กระบองเพชรอะไร ครับวันนี้ก็อยู่กับผม ฮาไคเอลอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็พักกลางวันแล้วครับเราจะรีวิวก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยได้คนนักอ่ะ
เดี๋ยวโคตรเยอะไอ้สัส
เดี๋ยวเมียต้องเกาบ่
อ่า โอ้ motherfucker แล้วเปลี่ยนห้องหน้าก่อนนะครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็พักกลางวันแล้วนะครับ
หนึ่ง
ต่อ
หนึ่งสองสามไป
วันนี้ก็มากินข้าวที่โรงอาหารนะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
รีวิวมาแล้วก็รีวิว
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อืม
นี่เป็นเกี๊ยวนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยครับ
อ่ะ
อันนี้ เนี่ย
อืม
มียัง ซูมเลยเลยกัน
อันนี้เป็นเกี๊ยวนะครับ จะสังเกตได้ว่านี่มีหมูเลยนะครับ
หกโมง
กูเสียงดัง
ปลาปลาดาว
ไม่ดิ นี่เป็นหน้าจะนี่
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะ
แสงยังเป็นอย่างนี้วะ
อร่อยครับอร่อย ดูนะครับ ลูกชิ้นที่นี่นะครับเราจะลองชิมนะครับ อืมอืมลูกชิ้นที่นี่ดีมากครับผมดีก่อนจิ้มจิ้มลูกชิ้น ที่อื่นเขาจะมีแป้งผสมนะครับ หมูล้วน โอ้มึงอย่าตัดมุกไอ้ห่าโอ้อร่อยอร่อย
หลังจากผมได้ชิม ลูกชิ้นไปนะครับ แป้งแน่นมากครับ หมูไม่มีเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับป้าดาม
เกาหลี
ป้าไปดูทราย ป้าไปดูทรายให้หนักเอ้ยดูดูโคตรเยอะกินมาหมดเลย
มาได้นะครับ
โคตรเยอะครับกินไม่หมดมาได้ครับ พี่กัดพี่กัด
พี่กัดเดี๋ยวเราจะขึ้น ขึ้นเอาตีบ้านนี้นะครับ
ใหม่น้ำมันมดแห่มสิ่งเคยลูกที่ก็ลงใหม่ตัว
อืมก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับ กินวันนี้นะครับใหญ่พรุ่งนี้
แล้วเส้นที่ผมกินก็จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ
ดูเส้นวุ่นเหรอครับรีวิวเส้นใหญ่
เส้นใหญ่นะครับ ที่อื่นเขาจะนุ่มนะครับ ที่นี่แข็งโป๊กเลย
ไอ้โป๊ก
เดี๋ยวนะ ป้าดา
เป็นไร เป็น
ให้ตากูแย่งหรอวะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันบนห้องนะครับเรากินเสร็จก่อนนะครับ เจอกันครับ
ครับ เฮ้ยอันนี้
อะไรหรอ
กูใส่น้อยเดียว
กูชอบกูเป็นผู้เจมส์กูเจาะไข่แดงมาดิจบ ตอนนี้นะครับเราก็ อยู่บนห้องแล้วนะครับ
เอา
ก็พักเที่ยงนะครับตอนนี้ แล้วก็จะเรียนวิชาคณิตต่อนะครับ ผมตามนะครับเฮ้ยเขาไม่ได้ใจ เขาไม่ได้ใจ
เราจะไม่บอกนะครับว่าเป็นยี่ห้อหนองโพนะ ไทยเดนมาร์กไทยเดนมาร์ก
ช่วงว่างๆนะครับแล้วก็จะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับก่อนพวกพี่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ไอ้เหี้ยครับผม
ก่อนที่เราจะมาสบายขนาดนี้นะครับ เราเคยสบายมากกว่านี้มาก่อน
ไอ้สัสตั้งแต่ทำยูทูบมาไอ้เหี้ยมีแต่เสียครับไม่เคยได้เงินเลยนะครับ อันเราจะเปิดรายการ คิว แอนด์ เอ แล้วถามตอบนะครับ นี่เอางี้ดีกว่า มึงถามกูหนึ่งคำถามต้องตอบตามความจริง เองก็ได้ กูก็ต้องจะถามแรกมึงถาม ถามก่อนว่า มึงก็ถามกูต่อ เฮ้ยเปลี่ยนกันคนละคำถาม แต่ต้องตอบตามความจริง
กูถามก่อน
เออ
น้ำแข็งร้อนเลยเย็น
เออแน่นอนครับเป็นคำตอบที่ง่ายมากครับร้อนครับ
ไอ้เหี้ยดีไซน์เลย
เออถาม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 ว่า เออเองเหรอ น้องๆน้องๆถามมาพี่เบียร์พี่เบียร์พี่เบียร์มีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
ไม่มีครับผมโสดอยู่ครับตอนนี้
เออคิดนานอ่ะคิดนานนะคิดนาน
ผมไม่เคยมีแฟนนะ
เออคิดนานว่าจะจะตอบคำถามอะไรดีอีก คำถามต่อไป นมไทยเดนมาร์กอร่อยไหมครับ
ดูจากวัวนะครับ ขนาดลูกวัวยังไม่กล้าดูดเลยครับ <laughs> ลูกวัวยังหันหน้าหนีลูกวัวแบบยังไม่กล้าดูดอ่ะ
หาหันหน้าหนีแบบเดิน
แบบรสชาติก็ตามลูกเลยครับ
พอแล้วเนาะมีหายแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
โอ้ครับคณิตได้ทายหน่อยนะ
เออคาบคณิตก็ว่างนะครับพี่ก็ว่างนะครับ
ระหว่าง
เออก็ว่างนะ แล้วเราเจอกันอีกทีก็ ตอนเรียนอังกฤษนะครับพี่จะ speak English ให้น้องๆฟังนะครับ
สุดที่จริงเออค่ะอังกฤษไทยได้อยู่
พี่จะ speak English ให้น้องๆฟังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็จะเข้าหอประชุมนะแล้วก็กลับบ้านนะแค่นั้นแหละ เนี่ย Monday ของพี่ แล้ววันพรุ่งนี้ต่อ Tuesday ไปกัน
มีคนเกลียดกูมากมายกูเพียงแค่ปล่อยมันไป ชีวิตกูและตัวกูมันไม่ได้เกี่ยวกับใคร จะเกลียดกูเพราะฟังมานั้นมันอยู่ที่ใจ จะลำบากกับเรื่องของมึงตอนกูเดียวได้ไปอยู่ไหน ตอนกูเดียวได้ไปอยู่ไหนกัน